สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุกผู้จุกคนครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ นะครับตอนเช้าวันนี้วันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาลงแปลงนาของผมนะครับมาอัปเดตแปลงนาของผมก่อนนะครับ แปลงนาของผมนี่ปลูกข้าวพันธุ์กขสิบ นะครับปลูกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้าสิงหาคมหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับณวันนี้วันที่แปดกันยายนหกเจ็ด ก็อายุได้สิบสี่วันนะครับผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูนะครับ ว่าข้าวกขสิบปลูกได้สิบสี่วันหรือว่าสองอาทิตย์นี่นะครับหน้าตาจะเป็นจะได้นะครับ ก็เป็นข้าวดอนะครับพ่อแม่พี่น้องครับทางหน้าปุ้นนะครับก็เป็นก้าพันนะครับก้าพันข้าวกขสิบเหมือนกันนะครับ ผมเก็บไว้ให้ลูกก้าครับลูกก้าโดน โดนน้ำถล่มนานะครับ เสียหายไปประมาณสองไร่กว่าครับตรงนี้ก็ปลูกได้สามไร่ก็พอดีนะครับรอปั่นเสร็จก็จะมาเอากล้าตีบ้านผมนี่นะครับบ้านก็น้อยตำบลทุ่งกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับผมก็จะม้วนไปให้นะครับ ผมรับจ้างพ่อก้าดำนาด้วยนะครับปีนี้ก็ รับจ้างพ่อก้าดำนาเสร็จไปแล้วนะครับก็เหลือก้าอยู่แค่นี้ครับแล้วก็แปลงพ่อก้าของผมยังไม่ได้ปลูกด้วยนะครับก็คงประมาณที่สิบกว่ากันยายนนะครับถึงจะได้ปลูกนะครับนะครับมาดูครับ สำหรับ ข้าวกขสิบตั้งเหนือเลยว่าข้าวดอนะครับปลูกได้สิบสี่วันนะครับใบเหลื่อมโก้งเหลื่อมนี่นะครับนี่พอครับนี่ครับ ใบเหลื่อมโก้งแล้วครับ ตอนปลูกใหม่ๆนะครับก็จะบดแตกยอดแตกใบเตียนะครับตัวนี้ใบเหลื่อมโค้งเหลื่อมงอจริงครับงามๆเลยครับผมใจรถดำนาในการ ปักดำนะครับเพราะว่าผมก็รับจ้าง พ่อก้าดำนาอยู่นะครับว่าไม่พี่น้องที่สนใจปีนี้บัตันนะครับปีหน้าก็มาติดต่อผมได้นะครับ บ้านก็น้อยตำบลทุ่งกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาเข้ามาซอยหนึ่งหลังสุดท้ายซ้ายมือเลยนะครับ หรือว่าจะติดต่อทางเบอร์โทรผมก็ได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สาม แปด หก แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ครับ เบอร์นี่เบอร์เดียวนะครับเบอร์ติดต่องานของผมนะครับจดไว้เลยครับ เพื่อ ปีหน้าครับโทรมาปรึกษาผมก่อนก็ได้นะครับหรือว่าเข้ามาที่บ้านผมก่อนก็ได้นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตข้าวกขสิบเป็นข้าวดออายุสิบสี่วันซึ่งเป็นแปลงนาของผมนะครับ ทางเหนือเรียกว่าข้าวดอนะครับ ข้าวดอก็จะมีอยู่หลายสายพันธุ์ครับผมพี่น้องครับ ข้าวกขสิบก็เป็นข้าวดอครับทางเหนือเรียกว่าข้าวดอนะครับข้าวกขสิบห้าก็เป็นข้าวดอนะครับเหลืองอุบลก็เป็นข้าวดอนะครับ ข้าวข้าวดอขาวก็เป็นข้าวดอนะครับก็สามารถปลูกในปลายเดือนสิงหาคมต้นเดือนกันยายนได้นะครับ เป็นข้าวดิบตอบโจทย์ นาที่เป็นนาดอนหน้ามาหลังฤดูกาลนะครับมาช่วงปลายเดือนสิงหาคมต้นเดือนกันยายนนะครับ ข้าวตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีครับ มีคนถามว่าเอ๊ะทำไมบ่ปลูก ตอนแรกๆเลยครับผมทำมาตันครับพ่อแม่พี่น้องครับผมต้องครับ จ้างพ่อกล้าดำนาให้ลูกก้า ตอนนี้ตอนก่อนนะครับเป็นสวนพริกอยู่นะครับเป็นสวนพริกนี่ประมาณหกไร่นะครับหกไร่ผมก็ปล่อยให้เจ้าบ้านนะครับใครต้องการพริกก็มาเก็บเอาครับ พริกเขียวเก็บไปกินพริกแดงก็เก็บไปตากพริกแห้งได้นะครับหลังจากนั้นผมก็ไถเออจากนั้นผมก็ตัดครับตัดแล้วก็ไถปันมาเป็นแปลงนาข้าวจี้นะครับ ก็ขอสิบอายุได้สิบวันหน้าตาไปจี้นะครับก็เป็นข้าวแห่ง พันหนึ่งนะครับตอบโจทย์นาดอน หน้าม้าปลายฤดูกาลสิงหา นะครับ ปลายเดือนสิงหาเนี่ยครับต้นเดือนกันยาตัวนี้ปลูกได้นะครับ ผมก็ไปปลูกห้องลูก้าหลายคนอยู่นะครับหลายเจ้าอยู่ครับต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดก็วันที่หกกันยายนนะครับ ก็ปลูกกขอสิบนี่แหละครับพอดีผมมีต้นกล้าพันธุ์อยู่นะครับกล้าพันธุ์ของผมตรงนี้ก็ผมเพาะไว้เยอะนะครับ ก็ตรงนั้นก็จะไปให้ลูกก้า เจ้าหนึ่งนะครับที่ปลูกไว้สี่ไร่วันก่อนนะครับวันที่หกนะครับที่ผ่านมานะครับหรือวันที่สี่ครับขอโทษครับ วันที่สี่ที่ผ่านมาก็ สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไปไถไปปั่นให้ ไปปั่นให้แล้วครับไปปั่นเพราะว่าเป็นน้า หวานแล้วเน่านะครับผมก็ไปปั่นให้แล้วก็ปลูกให้เรียบร้อยครับก็ขอสิบมันเดียวกันครับ ก็ปลูกมาได้สี่วันนะครับเจ้านั่นนะครับแต่ของผมนี่สิบสี่วันนะครับสิบสี่วันหรือว่าประมาณครึ่งเดือนนะครับใบโกงใบงอไปที่นะครับผมไม่น้องพอนะครับนี่ครับข้าวกอขอสิบนะครับ บางคนว่าเอ๊ะข้าวกอขอสิบหน้าตาเป็นจะได้ให้พอกันนะครับเป็นข้าวเดินเออเป็นข้าวดอนนะครับผมไม่พี่น้องครับบางคนก็ว่า มันจะได้ผลก็ปลูกปลายเดือนสิงหาคมครับได้ผลแน่นอนครับ จะได้ผมจะอัปเดต ให้เรื่อยๆนะครับผมพี่น้องครับอัปเดตก็คือว่า อัปเดตตั้งแต่สิบห้าวันหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเกินสองเดือน จนถึงเก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวผมเก็บเกี่ยวจะได้นะครับผมไปน้องก็ติดตามคลิปผมดูนะครับว่าผมเก็บเกี่ยวจะได้ แล้วผลผลิตเป็นจะได้นะครับ เราได้เข้าตัวใดนะครับพื้นที่ของผมนี่ครับเจ็ดไร่ครึ่งนะครับ เจ็ดไร่ครึ่งนะครับตรงนี้ครับผมก็จะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ ได้พอได้หันกันทุกขั้นตอนเลยนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องปีหน้าสนใจนาดอนหน้ามาปลายเดือนสิงหาคมนะครับ ปลายเดือนสิงหาคมต้นเดือนกันยายนก็สามารถนำข้าวพันธุ์นี้ไปปลูกได้นะครับหรือว่าเอาข้าวดอกอื่นก็ปลูกได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ หรือว่าคนใดที่สนใจจะปลูก กลาง กลางกรกฎาก็ปลูกได้นะครับ นะครับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับคอยที่ตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับประกาศคลิปไหมครับขอบคุณครับ